สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ครับเรามาดูข้อสอบข้อที่ 5 กันเลยนะครับข้อสอบข้อที่ 5 โจทย์มีอยู่ว่าจงหาว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 60 54 42 และ 30 แล้วเหลือเศษ 9 ทุกจำนวนนั้นคือจำนวนใดก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องใช้ความรู้ในเรื่องของครน.เข้ามาช่วยในการคิดนะครับนักเรียนก็ต้องสมมุติให้นะครับจำนวนสักจำนวนหนึ่งครูสมมุติให้เป็น A นะครับเป็นจำนวนนะครับ ที่ นะครับหาร ด้วย 60 54 42 และ 30 นะครับแล้วเหลือเศษ 9นั่นหมายความว่าถ้าครูนะครับจะหาแล้วไม่เหลือเศษครูก็จะต้องนำ A นั้นไปลบออกด้วย 9 เสียก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าถ้าเราจะคิดเราก็หาครน.ตามปกติครับก็จะใช้วิธีการหารสั้นก็คือ 60 54 42 และ 30 เราก็ใช้จำนวนเฉพาะที่สามารถหารได้ทั้ง 4 จำนวนมาหารนะครับจำนวนที่ดูแล้วง่ายที่สุดเลยก็คือ 2 ก็จะได้ 30 นะครับได้ 27 ได้ 21 ได้ 15 จำนวนต่อไปที่ยังคงหารได้อยู่นั้นก็คือ 3 นะครับก็จะเป็น 10 9 7 และก็ 5 นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ นะครับไม่มีจำนวนใดสามารถหารได้แล้วเราก็จะสิ้นสุดในการหานั่นเองและหลังจากนั้นเราก็จะ นำจำนวนทั้งหมดที่เหลือนะครับมาคูณกันก็จะได้เป็น ตัวคูณร่วมน้อยของ 4 จำนวนนี้เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครน.หรือตัวคูณร่วมน้อยนะครับของ 60 54 42 และนะครับ 30 ก็คือ นะครับ2คูณ3คูณ10คูณ9คูณ7คูณ5ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ 3,780 แต่ข้อตกลงของเราเมื่อสักครู่นี้คือเราจะต้องนำเศษไปลบออกเสียก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเรา นะครับตัว a ที่เรากำหนดไว้เพราะฉะนั้น a ลบ9นะครับมีค่าเท่ากับ 3,780 เพราะฉะนั้น a เฉยๆนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 3,780 บวกกับ 9 ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 189ก็จะเป็นคำตอบในข้อ คอควายหรือข้อ3นั่นเองครับ